ถ้าคุณต้องการค้นหาความลับของจักรวาล ให้คิดในแง่ของพลังงานความถี่และการสั่นสะเทือน นิโคลัส เทสลา ที่ท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่า Tuning Fork หรือส้อมเสียง ส้อมเสียงหรือ Tuning Fork มีหลายคลื่นความถี่ด้วยกัน ที่ท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่าเป็นความถี่ Solfeggio ความถี่ Solfeggio เป็นที่รู้จักมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเป็นไปตามมาตราส่วนของพิทาโกรัส ชุดความถี่ 9 ความถี่เป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับการทำงานทั้งในระดับจิตวิญญาณและร่างกาย การสั่นสะเทือนมีผลในการรักษาและฟื้นฟู ช่วยคลายความวิตกกังวลและความเครียดทั้งหมด การสั่นสะเทือนของส้อมเสียง Solfeggio ช่วยเสริมพลังที่สำคัญและคืนความสมดุลและความกลมกลืน ความถี่โบราณได้รับการค้นพบอีกครั้งโดยดร.โจเซฟ พูริโอ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักส้อมเสียงความถี่ 174 เฮิรตซ์นะคะ 174 เฮิรตซ์คือจักรศูนย์ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายความตึงเครียด การ grounding ช่วยเพิ่มพลังงานพละกำลัง และคนที่รู้สึกเบื่อหน่ายขาดความมั่นใจ สามารถใช้คลื่นความถี่ 174 เฮิรตซ์นี้ ช่วยส่งพลังและปรับความถี่ของเขาได้ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างกระดูก กล้ามเนื้อไขมัน และโครงสร้างสรีระ อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้อีกด้วย ข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจเรียนหลักสูตร Tuning Fork หรือคอร์สส้อมเสียง ในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ ทางเพจ Sound and Orgone Energy Healing ร่วมกับอาจารย์รตีนาคาเสถียรเปิดอบรมหลักสูตรส้อมเสียง Solfeggio เรียนทั้งหมด 4 วันด้วยกัน เรียนจบได้รับใบประกาศนียบัตร จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านส้อมเสียงวินิจฉัยประสบการณ์มากกว่า 10 ปี คือดร.รตีนาคาเสถียร สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรับจำนวนจำกัดค่ะ